ปัจจุบันชาวไทยใหญ่มีจำนวนมากทั้งในประเทศจีนและในรัฐฉานประเทศพม่า โดยมีประมาณ 3-4 ล้านคน ซึ่งชาวไทยใหญ่นั้นมีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นของตัวเอง ในประเทศไทยก็มีชาวไทยใหญ่อาศัยอยู่มากเช่นกัน โดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอน ถือเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีชาวไทยใหญ่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ประมาณ70% ของประชากรทั้งหมด จึงทำให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิต และภูมิปัญญาที่แตกต่างจากจังหวัดอื่น แต่เนื่องจากในปัจจุบันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วกับวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตของชาวไทยใหญ่ ทำให้ในชุมชนจำเป็นต้องใช้กระบวนการจัดการความรู้ ตลอดจนการพัฒนากระบวนการสร้างความรู้ในชุมชนด้านวัฒนธรรมประเพณีขึ้น วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน ในฐานะสถาบันการศึกษา ได้เล็งเห็นสิ่งที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน และสอดคล้องภารกิจของวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน ในด้านการบริการชุมชนและสังคม ตลอดจนด้านศิลปวัฒนธรรม ประเพณีของท้องถิ่น จึงทำให้วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน ร่วมกับชุมชนดำเนินจัดตั้งศูนย์ไทยใหญ่ศึกษาขึ้น เพื่อรวบรวม ประมวลผล และจัดระบบองค์ความรู้ด้านวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของชาวไทยใหญ่ เพื่อส่งเสริมการเข้าถึงความรู้ แลกเปลี่ยนแบ่งปันความรู้ สามารถนำความรู้ไปสร้างมูลค่าทางวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต และสิ่งที่ดีงามในท้องถิ่น จนทำให้ชุมชนมีรายได้ ภายใต้การคงอยู่ของวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามของตนเอง ในการดำเนินงานครั้งนี้ เป็นการดำเนินงานที่ให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและร่วมดำเนินงาน ผู้แทนองค์กรภาครัฐ เช่นส่วนราชการในจังหวัด ผู้แทนภาคเอกชน เช่น ผู้ประกอบธุรกิจสาขาต่างๆในชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรรมการสภาวิทยาลัยชุมชน กรรมการสภาวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญ ปราชญ์ ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้รู้ด้านภูมิปัญญา ผู้นำชุมชน และสมาชิกในชุมชน เจ้าอาวาส พระภิกษุสงฆ์ และครูอาจารย์นักเรียน นักศึกษาในชุมชน โดยใช้กระบวนการจัดการความรู้และวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนเป็นผู้สานงาน ได้แก่ ค้นหาความรู้ร่วมกับชุมชน เช่น การจัดทำฐานข้อมูลเมืองมรดกทางวัฒนธรรม การรวบรวมข้อมูลด้านประวัติศาสตร์ สร้างและแสวงหาความรู้ร่วมกับชุมชน เช่น จัดประชุมคณะกรรมการจัดการความรู้อย่างเป็นระบบโดยผ่านกระบวนการของชุมชน เช่น การจัดทำหลักสูตรด้านวัฒนธรรมประเพณี แปลเอกสาร ตำรานิทานไทยใหญ่ จัดทำสารบัญความรู้ เผยแพร่ข้อมูลผ่านเว็บไซต์ ประมวลและกลั่นกรองความรู้ร่วมกับชุมชน เช่น จัดกิจกรรมในระดับพื้นที่ตามชุมชนไทยใหญ่ บ้านคาหาร บ้านต่อแพ บ้านเมืองปอน ประชุมสภาน้ำเมี่ยง ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้ผู้เฒ่าผู้แก่เข้ามาแลกเปลี่ยน และประมวลองค์ความรู้ด้านวัฒนธรรมประเพณีให้เกิดความชัดเจน เข้าถึงความรู้ร่วมกับชุมชน เช่น จัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ มีเว็บบอร์ดในเว็บไซต์ให้แสดงความคิดเห็น มีการออกอากาศทางรายการวิทยุ โดยผ่านคณะกรรมการของศูนย์ แบ่งปันและแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกับชุมชน เช่น การจัดทำแผ่นพับ วารสาร จัดนิทรรศการ และจัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ จากการดำเนินงานของศูนย์ไทยใหญ่นั้น เกิดประโยชน์กับวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนโดยตรง คือสามารถนำสิ่งที่ได้จากการดำเนินงานมาจัดเป็นการเรียนการสอนในวิชาจังหวัดศึกษา มีหลักสูตรด้านวัฒนธรรมประเพณีจำนวน 10 หลักสูตร และเป็นแหล่งข้อมูลให้ชุมชนสามารถศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตของชาวไทยใหญ่ นอกจากนี้แล้วยังเกิดประโยชน์กับชุมชน สถาบันการศึกษา โรงเรียน หน่วยงานราชการ และภาคเอกชน ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทำให้ชุมชนและเยาวชนเกิดการตระหนักและหวงแหนวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิต ทำให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเกิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สามารถสร้างงานและสร้างรายได้ให้กับชุมชนและท้องถิ่นของตนเอง
ดอยกองมูตั้งอยู่เห็นดูตระหง่าน ดุจดังเป็นพยาน แห่งแม่ฮ่องสอนแดนไกล สาวสวยคมซึ้ง ชวนใจคะนึงมิวาย ใครพบต้องเพ้อฝันใฝ่ ถึงสามายเมืองในหมอกนี้